แล้วก็ผมจะรีบทำลำนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับลำนี้ก็ ตัดมาในสภาพที่แบบว่าค่อนข้างที่จะยับเยินนิดนึง แต่ว่า มา modify หลายจุด main shaft คดนะครับ อันนี้จะเป็น 450L แล้วก็บูมเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหางสายพาน ชุดหางสายพานก็เป็นชุดใหม่เลย RAW 700 นะครับ ใหญ่จริงๆ ใช้แบตเพียงแค่ก้อนเดียวนะครับ ลูกค้าเอาไปบินแบบเป็น hobby เดินทางธรรมดา นะครับ ไม่ได้ 3D แต่ลำนี้ 3D ได้ไหม ก็ได้นิดๆหน่อยๆ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมไม่ได้ ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คือถ่ายจนเสร็จแล้วก็จะเอาไปลงสังเกตนะครับว่า คลิปของผมเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการความรวดเร็วในเรื่องของการตัดต่อ นะครับ แล้วก็ผมจะรีบทำลำนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับลำนี้ก็ ตัดมาในสภาพที่แบบว่าค่อนข้างที่จะยับเยินนิดนึง แต่ว่า มา modify หลายจุด main shaft คดนะครับ อันนี้จะเป็น 450L แล้วก็บูมเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหางสายพาน ชุดหางสายพานก็เป็นชุดใหม่เลย นะครับ ชุดใหม่เลย แล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยก็จะเป็นตัว ALZ 450L นะครับ ALZ 450L ตัวนี้ก็ใช้เป็นความยาวก็คือหางก็เป็น 450 ธรรมดาทั่วๆไป ก็คือเหมือนลำของผมเลยนะครับ เหมือนลำของผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลำนี้นะครับที่อยู่ข้างผมเนี่ยเป็น Goblin 700 ลำนี้ลูกค้าก็ โอนมาจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอนมาจำมาแล้ว แล้วก็ลำนี้จะเซตกับวิทยุ T6K เพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ อ่ะลำนี้เดี๋ยวมาบอกก่อน กันหางนะครับเป็น JX Servo นะครับ JX Servo ยกพีทเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Turbo Pro 3 ตัวนะครับลำนี้จะพร้อมบินเลยนะครับ มีวิทยุให้ 1 ตัวด้วย อันนี้ลูกค้าก็มาจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยุก็เป็นแบบนี้นะครับ FlySky รุ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเซตบินดูในเมนูของเขาแล้วเนี่ย ก็จะมี Throttle Curve Pitch Curve มี Hold มีอะไรเหมือน FlySky i6X ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะใช้เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ แบตอยู่ไหนแบตอยู่นี่ นี่นะครับ ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มีแบตให้อีก3ก้อนนะครับ มีแบตให้อีก3ก้อน ลำนี้ ก็เดี๋ยวจะเซตบินน่าจะไม่เกินวันศุกร์นะครับอันนี้หาน็อตใส่ base ยังไม่เจอ นะครับ base ก็ เป็น base ความยาว325นะครับ กล่อง KDS E-bar นะครับมอเตอร์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตัวสีเขียว speed ก็ speed นะครับก็เป็นตัว Skywalker นะครับ50 แอมป์ ตัวนี้เลย เดี๋ยวคอยติดตามรับชมลำนี้ได้มาผมก็ต้องหา ลวดคันชักหางหลังให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าที่ให้มามันเป็นไซส์480นะครับผมก็จะต้อง modify สักหน่อยหนึ่ง main shaft คด spindle คดเปลี่ยนให้ใหม่ ลำนี้ แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว RAW 700นะครับลำนี้ลูกค้าก็โอนมาจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องถอยกล้องออกไปไกลๆก่อนเพราะว่าลำมันใหญ่มาก RAW 700นะครับใหญ่จริงๆใช้แบตเพียงแค่ก้อนเดียวนะครับลูกค้าเอาไปบินแบบเป็น hop เดินทางธรรมดา นะครับไม่ได้ 3D แต่ลำนี้ 3D ได้ไหมก็ได้นิดๆหน่อยๆ นะครับเดี๋ยวมาดูชุดไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครที่สนใจอยากได้ฮอมือสองสภาพดีๆนะครับแบบจะไม่ว่าจะเป็นไซส์500 700ตอนนี้ที่ นิยม แล้วก็หาอะไรได้ง่ายๆก็ผมจะแนะนำมีอยู่2ค่ายนะครับก็จะเป็นของ ALZRC กับของ Goblin นะครับก็จะแนะนำ2ค่ายนี้แหละ นะครับส่วนค่ายอื่นก็อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับณตอนนี้นะครับก็จะแนะนำอยู่2ค่าย แบตเป็นแบตก้อนเดียว เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นกล่อง K-bar นะ ยกพีท servo ยกพีทนี่นะครับ servo ยกพีทมันอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> อันนี้ นะครับ servo ยกพีท มอเตอร์ เดี๋ยวมันถอดยังไงเนี่ย จะลองถอดดู จริงๆมันน่าจะถอดได้นะ ไม่เป็นไร อ่ะดูอย่างเงี้ยแหละ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ธรรมดา สายพานหน้าหลังนะครับลำนี้โอ้หนัก ต้องเอาขายันเลยนะฮะ <laughs> speed นี่ครับ อยู่ข้างในนี้ อันนี้เป็นสภาพมือสองนะครับ บินได้ปกติเดี๋ยวจะฮอปบินในคลิป ต่อไปให้กับเพื่อนๆได้ดู อันนี้การหางเป็น KST นะครับ อันนี้เป็นมือสองนะ ราคาก็อยู่ที่ 20,000 ต้นๆนะครับ แต่ปกติแล้วถ้าเราประกอบใหม่นะครับ ก็ เราต้องมีอย่างน้อยอ่ะ7-8 หมื่นนะครับสำหรับไซส์700นะครับ อันนี้แค่ 20,000 ต้นๆเองนะครับ ตัวลำก็จะเป็นสีชมพู นะครับ หวานแหววเลย หางสายพานนะครับ ชุดหางสายพาน นะครับ ชุดหางสายพาน แล้วก็ตัวสายพานหน้าก็จะเป็น ตัวข้างหน้าก็จะเป็นสายพานด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ลำนี้ ผมว่ามันแจ๋วมากเลยนะครับ โอเค ก็ สำหรับณตอนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2ลำนะครับ ส่วนลำอื่นก็ตอนนี้ก็มีเล็งๆมาโทรมาหาหลายคนนะครับ ก็จะให้จัด X360 ให้ แล้วก็จะให้ มีก็หมดแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พวก ตัวนี้การ์ดเซตก็มีให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้ 450 นะครับ จริงๆมันเป็น ALZ 450L นะครับลำนี้ มีให้ไปด้วยการ์ดเซตวิทยุเรามาดู T6K นะครับ มาดู T6K นะครับ วันนี้วิทยุ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลย คัตเตอร์หายไปไหนเมื่อกี้เพิ่งหยิบมาอยู่ ของผมจะมีรับประกันด้วยนะครับ ถึงจะ เพื่อนๆอาจจะถ้าเกิดว่าสั่งกับผมนะครับ ถ้าสั่งกับผมเนี่ยผมก็จะมีรับประกันให้ด้วยสบายใจนะครับ โอนตังมาได้ของแน่นอน นะครับ ใครที่สนใจก็ add ไลน์มาที่เบอร์โทรของผมทางด้านบนได้เลยนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลย ทักมาคุยกันจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ที่แนะนำเลยก็ X360 นะครับ X360 ผมว่าอะไรมันราคาถูกไม่แพง แล้วก็ มันบินได้ถึงขั้น 3D ได้เลยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเพื่อนๆจะต้องเอาไปบิน 3D ไม่ใช่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันบินได้ถึงขั้น 3D หมายความว่า ตัวฮอเนี่ยมันบินได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ แต่เราจะไม่ต้องบินถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ เหมือนเพื่อนๆซื้อ Ferrari มา1คันนะครับ รถ Ferrari แต่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปวิ่ง 200-300 นะครับจะวิ่งไปซื้อกับข้าวในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้ T6K เซ็ตง่าย ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เรื่องของสัญญาณรับประกันเลยครับ ไม่มีจะมาลงมาหลุด แล้วก็ราคาก็ อยู่ที่ 7,000 กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวส่วนของที่ชาร์จ BC 168ก็กำลังจะมานะครับ นี่แกะใหม่เลยนะครับ แกะใหม่ๆเลย ใครที่สนใจซื้อของกับผมคือผมก็จะมีรับประกันให้ด้วยนะครับของได้ชัวร์แน่นอนไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ของทุกอย่างก็มีการ test บินทุกลำทุกตัว นะครับ เป็นช่างบ้านๆนะครับ ที่มีแต่ความจริงใจนะครับ ใส่ถุงแบบนี้เลย นี่นะฮะอันนี้จะมา บินกับตัว RAW 700นะครับ T6K Futaba ตัวนี้น่าใช้นะครับแล้วก็เล็ก กระชับมือนะครับไม่หนักไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ โอเคก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากจะได้เฮลิคอปเตอร์สักลำหนึ่งนะครับจะเป็น ตัวเริ่มต้นมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาคุยกันนะครับอยากได้ไซส์ไหนอะไรยังไงแล้วก็ถ้าสงสัยในเรื่องของการ ฝึกบิน หรือว่าไม่มีความรู้เรื่องฮอเลยนะครับอยากจะปรึกษา ว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องยังไงอะไรยังไงนะครับก็โทรมา ทักมาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรทางด้านบนของผมได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้ก็ผมต้องขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวจะ เอาลำนี้ยกบินส่งงาน สักทีนะครับ อันนี้มาประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะนะครับอันนี้ลูกค้าที่อยู่เชียงรายนะครับ ชุดไฟบ้านๆนะครับชุดไฟบ้านๆ <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆมารับชมแล้วก็กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะครับมีในส่วนของสินค้าจาก Shopee นะครับมาแปะทางหน้าคลิปนะครับเพื่อนๆยังไงก็ช่วยไปอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อ พอกดปุ๊บเราจะมีสินค้าขึ้นมาแล้วแต่บางคลิปผมจะอาจจะดึงสินค้าที่เกี่ยวข้องเอามาใส่ตรงหน้าคลิปนะครับจะเป็นอะไรก็ลองเข้าไปดูถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อสินค้าที่ผมแปะ ลิงก์ไว้ทางด้านหน้าคลิปของผมเนี่ยเพื่อนๆ ก็จะผมก็จะมีในส่วนของค่าขนมค่ารายได้อะไรอย่างเงี้ยค่านายหน้าอะไรเงี้ยในการขายสินค้านะครับยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวใน คอนเทนต์ต่อไปสนามบินโกโก้ก็ยังอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะครับความสนุกสนานบ้าบอคอแตกนะครับก็ยังมีอยู่แถวนี้แม่งเถื่อนอะ อะไรวะ <laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ